คุณย่า คุณย่า
ผู้ใดล่ะมาเอิ้นคุณย่าคุณย่าอยู่หั่นน่ะ
คุณย่าอยู่บ้านไหมครับ
<laughs> เสียงบักเงาะเสียงบักเงาะเน่าตัวนี้
เนี่ย เอาคุณย่าสวัสดีครับ
เงาะเน่า
ครับ
เอ้าคือบ่เห็นมันโดนแล้ววะ เป็นไดฮะ
โอ้ยคิดฮอดคิดถึงยังวะ ที่พ่อโจบอกให้มาเอาอันนั้นแหม่แม่
อิหยัง
อันอันหมวกแม่เพิ่นเสียวไปถ่ายคลิปว่าท่าน
หมวก โอ
ได้ยิน้ว่า
เขาสิ
อยู่ไสล่ะแม่
เขาสิหาคอนเทนต์อิหยัง
เพิ่นจะหาคอนเทนต์มานะ
หาคอนเทนต์ว่าติ
แม่นครับ
โอ้
ได้ล่ะ
กินข้าวไป
ยังบ่ทันกินเลยครับ
บ่
แม่นครับตื่นขึ้นมาก็แล่น
แสดงว่ามันนอนตื่นสวยตัวนี้
บ่ครับตื่นขึ้นมาก็
จะว่าบ่ายแล้ว
แล่นหน้าแล่นหลัง
โอ้
เดี๋ยวสิเป็นหยังแล้วเฮ็ดซอยเพิ่นแล้วอยู่
อยู่โดม พักอยู่โดมแม่นบ่
แม่นครับผม
บ่ได้ไปเฮ็ดหยังไปเต้นนำเขารำนำเขาซ้อมนำเขาแล้วบ่ ฮะ
บ่บ่ได้ ซ้อมเต้นนำเขาเลยครับ
บ่ได้ซ้อมเต้นแต่ว่าซ้อมรำ ได้ซ้อมตลกตะเล็ก
บ่ได้รำบ่ได้หยัง เล่นแต่ตลก
เล่นแต่ตลกบ่ได้ซ้อมนี่ตลก
ซ้อมเขา
เป็น อืม
เพิ่นว่า มัน บ่ได้ยากดอกเพิ่นว่า
อ๋อ
ความเพิ่นว่านะ
เพิ่นถามอยู่ หนุ่มโจเพิ่นถามว่าอั่น อันมีอั่นชุดนาคบ่พะนะเอาชุดนาคอยู่ไส
เออ
มีอยู่แหล้วแต่ว่าเขาเจ้ายืมไปเขาเจ้าบ่ทันเอามาส่ง
เออมันมันมัน
มีสามชุดพุ่น
คืออย่างนี้เราเหลือแต่หมวกบ่ครับแม่
ได้ยินแต่ว่าเหลือแต่หมวกก็เลยยังว่าเหลือแต่หมวกหั่นล่ะเดี๋ยวนี้
อยู่ไสล่ะบัดนี้แม่
ก็นั่นดิบ้างอยู่นั่นดิ
โอ้เนี่ย
อืมอืม้
โอ ยเนาะ
มันมีอยู่หมวกแต่ว่ามันบ่มีแนวอันนี้อย่าฟ้าว
โอ้ ครับ
อัน มันมีแต่หมวกแต่ว่ามันบ่มีเสื้อมึงใส่เบิ่งดูนั่น
อืม
ก็สิเอาไปใส่ <laughs> เออนั่นล่ะ
โอ้ ฮะโอ้ ฮะโอ้ฮะโอ้
<laughs> มันมีอยู่สามชุดอันตั้งแต่ย่าซื้อมาไว้นั่น
ครับ
บัดนี้ก็เจ้ายืมไปบัดนี้จักไผเป็นผู้ยืมผู้เฮาเอาให้ไปแล้วเฮาก็จื่อคนบ่ได้บัดนี้
อืม ครับ
เขาเจ้าแล้วแล้วเขาเจ้าก็บ่เอามาส่งเฮามันก็เลยเป็นว่าเหลือตั้งแต่หมวกบัดนี้
ครับผม
โอ้เงิดหลายจักไปอยู่หม้องใดไปค้นหาแล้วว่างหันไปค้นหาอยู่ในตู้เบิดสู่ตู้ บ่เห็นเลย แสดงว่าเขาเจ้ายืมไปแล้วเขาเจ้าบ่เอามาส่งเฮา
แม่นครับ เอาลูกหลานไปก่อนนะครับบัดนี้
เอาเอาไปเฮ็ดคอนเทนต์อีหยัง
พอจ้าผมกับผมเพื่อนตื่นขึ้นมากันแล่นหน้าแต่เราเฮ็ด
อืม
โจโจ
เอาเอาเอา
ครับเดี๋ยวกลับมาหาใหม่นะครับ
ครับครับครับเอาบักเงาะเน่า ไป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 
เออ เออ
บักเงาะเน่ามาอัน เอาหมวกมาเอาอันสุดนาคพะนะพี่น้อง เอาสุดนาค <laughs> ต้องไปหาเสื้อใส่อีก เสื้อแล้วก็อัน อันนั้น เสื้อแล้วก็ผ้าสโลง เพราะว่าเขาเจ้ายืมไปเขาเจ้าบ่เอามาให้เนาะ บ่เอามาคืนเนาะ มันก็เลยเป็นการที่ว่า บ่เห็นซ้ำ ผู้ยืมไปก็ฮอดบ่คิดพ้อว่าผู้ใดยืม งึดอยู่ บ่คิดพ้อว่าผู้ใดยืมไป มันหลายปีแล้วเนาะ ตั้งแต่ซื้อมาตั้งแต่ ในช่วงอำนาจบวชเนาะ มาอำนาจบวชพู้นแหม ตั้งแต่สร้างเอาสร้างมาแห่พู้นล่ะ เอาสร้างมาแห่ มื้อนี้กินข้าวอิ่มแล้วก็นั่งสะลอสะแลอยู่นี่ล่ะ ลุงตู่ก็จักว่าอยู่ไส ลุงตู่ก็ได้ บ่ไปถ่ายคลิปถ่ายเคิบให้แหน่ บ่ทันเห็นมาอยู่ ไปเมื่อวานนี่ก็ลืมซื้อขากล้อง ไปโกสม ว่าสิสั่งขากล้องก็ลืม ขากล้องมันบ่แข็งแรง วันนี้ไม่แดดเลยค่ะ เพราะว่าฝนเมื่อวานนี้ เมื่อวานเมื่อก่อนนี้มันแดดแรง สัมพอว่าแดดฝนแม่นอีหลี แดดแอมแซมยามกลางเว็น ยามมื้อเช้า บัดสวยมาผัด ฝนตกบัดนี้พี่น้อง ค่ำมาฝนตก บ่แม่นสวยดอก ค่ำมา ค่ำมาฝนตก ฝนก็ตก เมื่อคืนเนี่ย ฝนตกแฮง เบิ่งหาก่อน หานั่นก่อน ค่อยหาแนวอัน ว่าสิหาอันเหยี่ยปลาซั่นเดะ ไปไว้ไสน้อเหยี่ยปลาบัดนี้ เหยี่ยให้ปลากิน สิพาไปเบิ่งปลา เอาเหยี่ยไว้ไสน้อ เห็นเหยี่ยปลาบ่ ซองเหยี่ยปลามันเอาไว้ไสน้อ อ๋อ นี่นี่เห็นแล้ว โอ้ บ่แม่น โอ้ย จังว่าเอาไว้ ไสล่ะเอามาแหน่เฒ่า เอามาให้เราหน่อยสิ เราจะเอามา มาชมปลาเนี่ย ส้มปลา ส้มนก ส้มหนู นี่ค่ะพี่น้อง
หอยไว้ใส่วะ
ฮะ
ตากใสหอยใส
ฮะ เอาไปห้อยไว้พึ่ง พึ่งไว้หม้องอันทางนั้นอากาศก็ได้เดะล่ะ พึ่งไว้ห้าวผ้าเลาน่ะ สูดผ้าเลาเข้าไปดีๆแล้วก็ เพราะว่าบ่อยากตากแดด
แม่น
ตากแดดมันงอกเร็ว พอมันมีลมมีเกอจักหน่อย เอาพี่น้อง นายแม่จะให้เหยื่อปลามันเด้อลูกเด้อ โอ้ย ให้บ่ทันโดน นั่น เห็นบ่ <laughs> โอ้ย ปลาสวยงามมากเลยพี่น้องค่ะ สวยงามบ่ค่ะพี่น้อง บัดยามหกโมงเช้าคุณนายแม่จะตื่นขึ้นมาแล้วก็ ตื่นขึ้นมาแล้วก็เอามาให้อาหารปลา มัจฉาเล็ก มัจฉาใหญ่ มันไม่มีมัจฉาใหญ่หรอก มีแต่มัจฉาเล็ก นี่ นายแม่ก็จะให้อาหารปลาอยู่ตรงนี้ มานั่งชมวิว ให้อาหารปลาเยอะๆ เห็นบ่ เพิ่นก็สิมากินอยู่ตรงนี้ ชวนกันมากิน คุณนายแม่ให้อาหารเพิ่น เพิ่นก็สิมากินอยู่ตรงนี้ สวยบ่ค่ะพี่น้อง มัจฉาเล็ก มัจฉาใหญ่ เบิ่งไปนั่งไปเพลินไปได้บัดนี้ ก็มีชีวิตชีวาอีกแบบหนึ่งนะคะ มีชีวิตชีวาอีกหนึ่งแบบนะจ๊ะ เพิ่นก็สิมากินอยู่นี่ ฮันเด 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 มีมัจฉาเล็ก มัจฉาใหญ่ เอาพี่น้อง คุณนายแม่ก็มีชีวิตชีวาอยู่กับตรงนี้ล่ะ เพราะบ่ได้เหงาเนาะ อยู่กับเอ่อสัตว์เล็กสัตว์น้อย มัจฉาเล็ก มัจฉาน้อย คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ คลิปหน้าเราจั่งมาเบิ่งกันใหม่ เอา โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพะนะ เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อ เอาพี่น้อง คลิปหน้าจั่งมาเบิ่งกันใหม่ว่าคุณนายแม่จะทำอะไรคลิปอีกคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า ไปละค่ะ